สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาอ่านเรื่องอัจฉริยะผู้สูญเสียศักยภาพ ตอนที่ สี่ร้อย สองร้อยสี่สิบเจ็ด ไม่มีชื่อตอนนะครับ ฝากกด Subscribe ช่อง Read Manga กันด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากสนับสนุนค่าน้ำค่าขนม ก็โดเนทมากันได้ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ไปเริ่มกันเลย สมกับเป็นผู้อาวุโสใหญ่ สายตาเฉียบแหลมยิ่งนัก ถูกแล้วข้าคือเสี่ยวเอี้ยน นั่นคือทั้งหมดที่เจ้าจะกล่าวแล้วหรือ ดี เช่นนั้นก็อย่าได้ตำหนิข้า โอ้ เจ้าเองเหรอ ดีดี เป็นเด็กหนุ่มที่ดี เราพลิกแผ่นดินหาเจ้าตั้งนาน ใครจะไปคิดว่าจะมาอยู่ใกล้เช่นนี้ ฮ่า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  ท่านมีธุระอะไรกับข้างั้นหรือ เจ้าหนุ่มเจ้าคิดอยากจะเปลี่ยนนามสกุล โอ้ไม่สิไม่สิ เจ้าคิดเรื่องการเลือกคู่ครองบ้างหรือไม่ ฮะ ไอ้เจ้าหัวหน้าขุนเขา เจ้าพูดออกมา ได้ไม่สนฟ้าสนเหวเลยเหรอ ผู้อาวุโสใหญ่ท่านเก็บตนฝึกฝนเป็นเวลานานเช่นนั้นท่านจึงได้ ไม่ได้รับข่าว ตอนนี้เรากำลังตามหาผู้ที่เหมาะสมกับลูกหัว ลูกหัวของข้าช่างงดงาม หมดจดสดใสและมากความสามารถ นางแข็งแกร่งมากในหมู่ผู้เยาว์รุ่นราวเดียวกัน เจ้าพวกเด็กคนอื่นไม่มีใครต่อกรนางได้สักคน ทันใดนั้น นามของเสี่ยวเอี้ยนก็กระจรกระจายไปทั่ว มีเพียงมันเท่านั้น ที่จะเหมาะกับลูกหัว เราก็เลยคิดจะไปฉุดมัน ไม่ไม่ไปเชิญมันมาดูตัวที่นี่ แต่มันกลับมาที่นี่ด้วยตัวเอง ช่างเป็นชะตาลิขิตจริงๆ พวกท่านยังไม่พูดพล่ามอีก ยังไม่หยุดพูดพล่ามอีก หุบปากไปได้เลย ตึง วางค้อนไปแล้วนะครับ ไอ้ลูกเด็ก เสี่ยวเอี้ยน ข้าไม่ตกแต่งกับคนกระจอก ข้ามาให้ข้าดูด้วยตัวเองว่าเจ้าแข็งแกร่ง เช่นคำเล่าขานหรือไม่ ไม่ละเกรงใจ เลิกพูดจาไร้สาระได้แล้ว ตึง พวกเจ้าลืมแล้วหรือว่าเจ้าเด็กนี่มันแฝงตัวเข้ามาเพื่อจะเรียนรู้สุดยอดเคล็ดวิชาของขุนเขาเรา มันจะเป็นมิตรหรือศัตรูเรายังไม่รู้ด้วยซ้ำ โธ่ ผู้อาวุโสใหญ่ถ้าหากมันตกแต่งเข้า ขุนเขาของเพลิงผลันของเรา มันก็จะกลายเป็นหนึ่งในพวกเราไม่ใช่หรือ ผู้อาวุโสใหญ่ ท่านไม่อาจตัดสินมิตรหรือศัตรูเพียงแค่มองเปลือกนอกได้หรอกนะ ท่านต้องดูไปที่เจตนาของเขา เสี่ยวเอี้ยนต้องการเคล็ดลับ ลมปราณ สามแปรเปลี่ยนเพลิงสวรรค์ เขาจึงเข้ามาทำการแลกเปลี่ยนอย่างเปิดเผย นี่มันนับว่าเป็นเจตนาที่แย่ ไม่เท่านั้นเขายังช่วยปรับ ช่วยข้าปรุงยาเม็ดให้ลูกหัว เช่นนั้นจึงตัดสินได้ว่าเขาเป็นมิตรกับขุนเขาเพลิงผลาญของพวกเรา นี่เขาขัดแย้งกับตำหนักวายุอัศนี นั่นไม่เกี่ยวข้องอะไรกับขุนเขาเพลิงผลาญของเรา ท่านคิดว่าเลยซุนเชอจากตำหนักวายุอัศนีจะมาที่นี่เพื่อหาเรื่องข้างั้นหรือ เจ้าหัวหน้าขุนเขาโง่ เจ้าจะแหกกฎและมอบสามแปรเปลี่ยนเพลิงสวรรค์ให้เจ้าเด็กนี่งั้นหรือ กฎบ้าบออะไรข้าไม่สน ลูกของข้ามีผัว ข้าไม่มีทางให้สุดยอดวิชาของขุนเขาเพลิงผลาญไปอยู่ในมือของคนนอกแน่ พอกันทีหากต้องการสักสิ่งใด มันก็เป็นส่วนง่ายๆ เป็นเรื่องง่ายๆ ใช้กำลังแก้ปัญหาซะ หากเจ้าชนะข้าได้ ก็เอาวิชาสามแปรเปลี่ยนเพลิงสวรรค์ไปได้เลย ข้าไม่ขัดข้องอันใดกับการแก้ปัญหาเช่นนั้น แต่การจับประลองนี้ได้รับความเห็นชอบจากผู้อาวุโสแล้วงั้นหรือ แน่นอนว่าเป็นเช่นนั้น แต่คู่ประลองของเจ้าไม่ใช่หัวเอ๋อ แต่เป็นข้า ผู้อาวุโสหากท่านประลองกับเขา แน่นอนว่าได้ อย่ากังวลไป ข้าไม่คิดรังแกผู้เยาว์รุ่นหลังหรอก หากเจ้ารับสิบฝ่ามือจากข้าได้ก็ถือว่าเจ้าชนะ สามพันอัศนีลวงตา ผ่านไปหนึ่ง ดี นั้นก็สอง อัก ตึง ช่างเป็นตาแก่ที่เอาแต่ใจจริงๆ ขอบคุณตัวข้าที่ไหวตัวทัน ไม่เช่นนั้นสภาพแขนข้าต้องดูไม่ได้แน่ สาม ด้านหลัง สี่ ไม่เสียทีที่เป็นผู้อาวุโสใหญ่แห่งขุนเขาเพลิงผลาญท่านช่างเยี่ยมยุทธจริงๆ นั่นมันคือฝ่ามือ ฝ้ายหยางพิสุทธิ์เคล็ดวิชาขั้นสูงของขุนเขาเพลิงผลาญ สามารถใช้มันออกมาได้ เจ้าก็นับว่าไม่เลวเลยทีเดียว ขอบคุณที่ชม หกรูปแบบลิขิตฟ้าเพลิงหกผสาน เฮ้อ อนุสาวรีย์สวรรค์ไหลลัก ตึง เจ้าหนูนั่น มันปะทะกับระดับวีรชนขั้นที่แปดตรงๆได้ ทั้งยังบังคับให้ผู้อาวุโสใหญ่ถอยหลังไปก้าวหนึ่งฝ่ามือที่ห้าแล้ว ไฟติดแล้วสิ จัดต่อไปได้เลย ดีมากเจ้าเด็กน้อย ข้าสงสัยมานานแล้วเคล็ดวิชา เท้าไฟ ผ่าดาราของขุนเขาเพลิงผลาญกับสามพันอัศนีลวงตาของตำหนักวายุอัศนีวิชาตัวเบาแบบไหนจะแน่กว่ากัน หก เจ็ด แปด ละเร็ว ดูแล้วข้าไม่อาจต่อกรกับเสี่ยวเอี้ยนได้เลย อัก เก้า ยอมแพ้ซะความห่างชั้นระหว่างเจ้าและข้ามันมีมากเกินไป ยอมแพ้เหรอ ไม่มีทาง ร่างอวตารอัคคี มงกฎเพลิงโพธิสัตว์พิโรธ ถึงเวลาตัดสินแล้วผู้อาวุโส ดีมากฝ่ามือที่สิบฝ่ามือเพลิงสลาตันไร้ลัก ตึงปะทะกันอย่างรุนแรงเลยนะครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมตอนต่อ